ข้อที่ 24 ในสภาวะคงตัวของการนำความร้อนผ่านท่อที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 10 เซนติเมตรและเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก 15 เซนติเมตร ยาว 10 เมตรดังรูป มีค่า K เท่ากับ 54 วัตต์ต่อเมตรเคลวิน อุณหภูมิของเนื้อท่อเป็นไปตามสมการ TR เท่ากับ 160 ลบ 98 ลอน R จงหาค่าอัตราการนำความร้อนผ่านท่อนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางภายใน 10 เซนนะครับ R1 ก็จะได้เท่ากับ 0.05 เมตรนะครับ ในเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก 15 เซนติเมตร R2 ก็จะอยู่ที่ 0.075 เมตรนะครับ ตรงนี้ ที่ R1 เท่ากับลบ160ลบ98ลอน R1 ก็คือ 0.05 นะครับ ตรงนี้ได้ 133.58 นะครับ TR2 เท่ากับ ลบ 160ลบ98ลอน R2 ก็คือ 0.075 เท่ากับ 93.85 ครับ QR หา heat rate นะครับ 2 พาย KL นะ เดลต้า T แล้วกัน นี่ ส่วนด้วยลอน R2 ส่วน R1 นะครับ ก็แทนค่าลงไปนะครับ 2 พาย K เท่ากับ 54 L เท่ากับ 10 เมตร ตัวนี้ลบกันเหลือ 133.58 ลบ 93.85 ลอน 0.075 0.05 นะครับ ตรงนี้ก็ได้คำตอบนะครับ 332.459 วัตต์ ก็ มาดูคำตอบนะครับ ข้อที่ 2 น่าจะใกล้เคียงที่สุด 333คูณ10ยกกำลัง333คูณ10ยกกำลัง3วัตต์นะครับ ข้อที่ 25 นี่ก็โจทย์เหมือนกันกับข้อที่ 24 นะครับ แต่ว่า ข้อนี้ก็จะถามหา ฟลักซ์ความร้อนครับ ตรงนี้ถามหาฟลักซ์ความร้อน ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมยกมาจากข้อที่ 24 ครับ ก็คือ เราได้ heat rate แล้วนะครับ เราจะมาหาฟลักซ์ความร้อนต่อ นี่ครับ เท่ากับ heat rate ส่วนด้วยพื้นที่ผิวนะครับ นี่พื้นที่ผิวก็คือ2 พาย r คูณ L นะครับ 332 459ส่วนด้วยพื้นที่นะ2พาย คูณ r ตรงนี้ ผิวท่อภายในนะครับเขาให้หาผิวท่อภายใน ก็ 0.05 คูณ L ก็คือ 10 เมตรนะครับ ได้คำตอบเท่ากับ 105.82 กิโลวัตต์ต่อตารางเมตรนะครับ ดูคำตอบ นะ ก็ตรงกับข้อ 4 นะครับ 105.84 กิโลวัตต์ต่อตารางเมตร ข้อที่ 26 ก็โจทย์เหมือนกันนะครับ โจทย์เหมือนกันกับข้อที่ 24 25 แต่ว่าเขาให้หา ฝักความร้อน ของผิวภายนอกนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ แทนค่าเลย นี้ heat flux ก็จะเท่ากับ heat rate นะครับ 332 459 หารด้วยพื้นที่ผิวท่อภายนอกนะครับ ก็คือ2พาย ท่อภายนอกก็คือ R2 นะครับ 0.075 คูณ L 10 เมตรนะ ก็ได้คำตอบนะครับ 7.05 คูณ 10 ยกกำลัง 4 วัตต์ต่อตารางเมตร ตอบข้อ 2 นะครับ 7.056 คูณ 10 ยกกำลัง 4